คือผมอยากจะบอกนะครับตอนนี้พี่โจ๊กเนี่ย นะครับยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะครับตามรัฐธรรมนูญก็ถือว่าศาลยังไม่ตัดสินก็ถือเป็นผู้บริสุทธิ์ ดังนั้นพี่โจ๊กก็ยังมีสิทธิ์ต่อสู้คดีในชั้นตำรวจชั้นอัยการในชั้นศาลนะครับก็ยังมีสิทธิ์ต่อสู้นะครับแต่สู้แล้วจะติดคุกหรือไม่ก็ต้องรอ วันข้างหน้า นะแต่แหล่งข่าวเนี่ยที่ผมได้รับทราบมาจากตำรวจแหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจใกล้ชิดอัยการเนี่ยบอกหลักฐานแม่งแน่นเลยอ่ะ ใครเห็นใครก็ฟ้องอ่ะ นะฟ้องอย่างเดียวอ่ะ นะแล้วถ้าเกิดว่าหลักฐานไม่แน่นไม่มีใครกล้า ที่จะไปแจ้งความโจ๊กหรอกแสดงว่าหลักฐานเนี่ยแม่งต้องแน่น นะแน่น นะครับนะครับก็ดูนะครับโจ๊กจะรอดไหมนะครับแต่ผมอยากให้ทั้งโจ๊กทั้ง ฝ่ายคุณต่อศักดิ์เนี่ย ทะเลาะกันทุกวันนะครับแล้วแฉมาเลยใครเป็นโจรตำรวจสีเทาสีดำอะไรเนี่ยผมอยากให้แม่งแฉแล้วผมเชื่อตำรวจที่รับเงินจากพนันออนไลน์เนี่ยแม่งมีเยอะ แม่งไม่ใช่มีแค่ 7-8 คนที่เป็นข่าวแล้วผมว่าแม่งเยอะ ผมอยากให้ บิ๊กโจ๊กเนี่ย แฉแม่งเอาไม้หมดเลยผมเชื่อตำรวจสีเทาเนี่ยนะแม่งมีเยอะพี่น้องคิดเหมือนผมไหมผมว่าตำรวจประเทศไทยเนี่ยที่รับเงินส่วยพนันออนไลน์ของผิดกฎหมายเนี่ยแม่งมีเยอะพี่น้องเชื่อไหมครับ ใครเห็นด้วยกับผมก็ช่วยแสดงความคิดเห็นกดไลค์กดแชร์ตัดคลิปไปเผยแพร่ผมหน่อย ผมว่าอยากให้แม่งแฉครับและตำรวจคนไหนแม่งรับเงินพนันออนไลน์รับเงินบ่อนเงิน ส่วยทางหลวงเนี่ยขอให้แม่งชิบหายตายห่าไป นะจริงไหมครับช่วยกันสาปแช่งแล้วก็ช่วยกันให้แฉครับพี่โจ๊กครับ พี่โจ๊กอย่าหมอบนะครับอย่ามวยล้มต้มกันดูนะครับ อย่าไปหมอบนะครับพี่โจ๊กอย่าสู้ไปกราบไปนะ10 โมงแฉแม่งเลยครับพี่โจ๊กเคยบอกแล้วครับถ้าผมเปิดนะครับ ตายทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติพี่โจ๊ก เปิดเลยครับผมว่าถ้าพี่โจ๊กเปิดช้านะพี่โจ๊กจะตายก่อนนะครับเพราะว่าเขาจะเล่นพี่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชียร์แล้วนะครับทั้งโจ๊กทั้งฝ่ายต่อศักดิ์ทั้งฝ่ายสอบสวนกลางเนี่ยเปิดเลยครับใครรับมั่งผมเชื่อได้ข่าวมานะมีเยอะเลย นะเปิดเลยครับใครรับเงินพนันออนไลน์เงินส่วยเนี่ยเปิดเลยประชาชนได้ประโยชน์จริงไหมครับพี่น้องครับจุกรูจุกรูครับ